สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะ คือวันนี้เรากลับขึ้นไปที่ทาง North 101 North นะคะ ที่ Seaside Astoria เพื่อที่จะไปซื้อ supply เมื่อวันเสาร์ไปมา แล้วเขาติดคริสต์มาสของก็เลยไม่ได้มาส่ง เราก็เลยได้ของไม่ครบ วันนี้ก็เลยขับขึ้นมาอากาศดีมากเลย แต่เมื่อเช้าเนี่ย 36 องศานะคะฟาเรนไฮต์ตอนนี้บ่าย2โมงจะบ่ายโมงครึ่ง อากาศก็แดดออกมาแล้วก็อุณหภูมิก็ 49 องศา สดชื่น สวยมากค่ะ ไม่ค่อยหนาวมาก เพราะว่ามีแดดทำให้อบอุ่น ยังเห็นหมอกจางๆอยู่ตามเทือกเขาข้างบนนู้นนะคะทีนี้เราขากลับนี่ เราก็จะลง 101 South เพื่อที่จะกลับไป Rockaway นะคะบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวจะถึงจุดชมวิวนะคะ ข้างบนคือเราจะต้องข้ามเขาเล็กๆนะคะ จากทางนี้ไปลงไปเนี่ย มันก็จากเราเพิ่งผ่านCannon Beach มานะคะ ก็ขับมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูจุดชมวิว ก็จะอยู่ระหว่าง Cannon Beach กับ Manzanita นะคะ ตอนนี้ก็มีเนี่ยที่จุดจอดเดิน อันนี้ก็เดินลงไปดูวิว แล้วก็เดินเล่นชายทะเลได้ วันนี้คนเยอะมากขนาดเป็นวันจันทร์นะคะ <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือโควิดด้วย แต่คนก็ยังมาเที่ยว แต่อันนี้ไม่ใช่Tillamook County นะคะเขาก็เลยไม่ค่อยเข้มงวดนักเท่าไหร่ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดเชื้อโควิดมันน้อยนะคะ แต่ว่า Tillamook County เมื่อช่วงที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีจำนวนคนติดโควิดมากขึ้น เขาก็เลยกลับไปเข้มงวดเหมือนเดิม ก็คือยังเปิดร้านอาหารให้คนเข้าไปนั่งทานได้อยู่ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็สั่งปิดอีกนะคะ ก็สรุปแล้วก็คือร้านอาหารยังเปิดขายได้อยู่ แต่ก็แค่เป็นแบบ to go เท่านั้น แล้วก็ delivery เท่านั้นไม่มีการเข้าไปนั่งในร้านนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านที่จะไปเดินซื้อของ ก็จะมีการจำกัดจำนวนคนที่จะเดินเข้าไปซื้อของได้ แต่ก็ยังใส่แมสเหมือนเดิมค่ะ ปกตินะคะแล้วก็เว้นระยะห่าง 6 ฟุตนะคะ ไม่มีการรวมตัวกันมากกว่าตามถ้าเป็นที่สาธารณะนะคะ ก็ไม่มีการนั่งทานหน้าร้านอย่างเป็น food cart นี้ก็ห้ามนั่งนะคะห้ามนั่งทานข้างนอก เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เราก็ขับถนนจะวกวน นิดนึง แต่ตอนนี้ก็ข้างถนนก็เริ่มละลายแล้ว เมื่อเช้านี้มายังเป็นเกล็ด นะคะ เกล็ดน้ำแข็งอยู่ตามข้างถนน แต่ตอนนี้แดดออกมาก็เริ่มละลาย นะคะ ก็ขับรถ ได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่จุดดูวิว แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดชมวิวแล้วนะคะ แต่ไม่ได้สูงมาก เมื่อกี้ผ่านมาคนจอดรถเต็มไปหมดเลย เลยขับเลยมาอีกนิดนึง เกือบจะถึงทางลงแล้ว อันนี้ก็ เป็น นะคะ ความรู้ ที่เขามาติดให้เราอ่านกัน นะคะ เกี่ยวกับ ความเป็นมาของที่นี่ โอ้ยแดดแรงมากเลย สังเกตเห็นนะคะนี่ขนาดนี้ที่จอดนี้อันนี้จะลงเขาแล้ว ยังมีรถมากมายขนาดนี้ พระอาทิตย์แรงมาก ข้างล่างที่เห็น ลิบๆตรงนู้นก็คือชายหาดเมืองแมนซานิต้านะคะ นี่ค่ะเสียดายจังไม่ได้ขึ้นไปตรงสูง ได้เห็นวิวสวยกว่านี้ ทะเลสงบมาก เสียงอาจจะอู้อี้หน่อยนะคะ ต้องปิดแมส โอเคค่ะ